มาดูผลของการที่ฉีด ปากกาลดความอ้วนนะคะ เข็มนี้เป็นเข็มที่ 3 แล้วก็คือฉีดไปเมื่อวันเสาร์แล้วเราจะมาชั่งทุกวันจันทร์แต่พอดีเมื่อวันจันทร์เมื่อวานนี้หยุดก็เลยแล้วก็เลยมาชั่งกันวันอังคารแล้วกันค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า 3 เข็มจะเป็นไง เมื่อคราวที่แล้ว 85.9 แล้วนะ ตอนนี้เป็นเท่าไหร่คะ8เท่าไหร่ 84.8 เห็นไหมคะ ลดไปเท่าไหร่ อีก 1.1 โล 3 เข็มจากเข็มแรกคือ 88 โล ภายใน 3 สัปดาห์ ตอนนี้เหลือ 84.8 เท่าไหร่อะลดไปเท่าไหร่ 84 เกือบ 4 กิโล โอเคนะ เดี๋ยวจะดูซิว่าจบคอร์ส 3 เดือนเนี่ย จะลดได้กี่โล เลข 7 ต้องมาค่ะ โอเค เดี๋ยว
อ่ะ
วันนี้ เข็มที่ 3 แล้วนะคะ ที่เราฉีดไปก็น้ำหนักลงไป 3 กิโลนี่ แล้วกลางวันเราก็มาเดินกันอีกเดินเดินนี่วันนี้ก็มีงานด้วยนี่ค่ะมองมาดูค่ะ นี่วันนี้ก็มีงานด้วยค่ะ นี่ค่ะนะไปค่ะเดี๋ยวไปใกล้
ระวังไฟช็อตนะเดินเนี่ย
นี่ค่ะ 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 แล้วก็เดินอย่างนี้ไปนะคะ แล้วก็เดินไปเรื่อยอย่างนี้นะมองมานู้นนะคะนี่ค่ะมีงานด้วยค่ะ เพลินๆค่ะ เดินไปก็เดินช้อปปิ้งไปได้นะคะถ้าวนข้างล่างนะคะนี่ระวังสะดุดนะคะระวังสะดุดนะคะคนถ่าย นี่เดินเพลินๆวันนี้อากาศดีด้วยเพราะวันนี้ฝนตกนี่ข้างล่างข้างล่างใช่ไหม นี่เดินเดินช้อปปิ้งนี่ค่ะแล้วก็เดินช้อปปิ้งไปเรื่อยๆมอง แล้วก็ตะโกนซื้อของไปเรื่อยๆปรากฏว่าจะลดหรือจะเพิ่มก็ไม่รู้ตะโกนซื้อของกินอยู่นะ นี่ค่ะเนี่ยวันนี้โหลมเย็นมากเลยลมดูดิมีลมโหนี่ลม นี่ค่ะ ลมเย็นเย็น นี่โหลมดีมาก โอเค นี่ค่ะก็เดินเดินไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันนี่ เดินถอยให้ จริงๆต้องเดินเร็วๆท่านค่ะ โอเคค่ะ แล้ว นี่ค่ะ เส้นทางที่เราเดินนะคะ นี่เห็นไหมแนวยาว นี่ ข้างล่างก็จะเป็นสระมรกตนะคะ วันนี้ก็มีการจัด ตลาดนัดคนเดิน นี่ค่ะ นี่ ก็จะมาเดินซื้อจับจ่ายซื้อของกันนะคะ นี่นี่ นี่ข้างล่าง มีธงฟ้าก็มีร้าน ต่างๆ นี่ค่ะ นี่ก็กำลังมีการจัดงานกันนะคะนี่ นี่ค่ะ ธงฟ้านี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะนี่ นี่ เดินเพลิน นี่นะคะวันนี้เขากำลังมี ข้างล่าง ด้านล่างชั้นล่างเขากำลังมีขายของ มหกรรมขายของกันในสภานะคะ ก็เดินเพลินๆวันนี้จะคึกคักหน่อย นี่มีมหกรรมให้คนช้อปปิ้ง ให้ข้าราชการมาเดินช้อป ปิ้งซื้อจับจ่าย ธงฟ้า นี่ค่ะ ก็จะเดินเพลินๆวันนี้ได้ดูวิว ข้างล่างเพลินๆ นี่ทางเดิน ข้างล่างก็มี ช้อปปิ้ง เมื่อกี้ไปเดินมาแล้ว นี่ วันนี้มีมหกรรม สินค้า อยู่ชั้นล่าง จัดให้คนสภาก็จะได้เดินช้อปปิ้งกัน รอบสระมรกต จับจ่าย นี่เราจะเดินอย่างนี้กันวนอย่างเงี้ย เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสทุกวัน วันละประมาณ 7-8 รอบ นี่ค่ะ ก็ประมาณครึ่งชั่วโมง วันละครึ่งชั่วโมงเนี่ยค่ะ เดินรอบนี้ แต่วันนี้ข้างล่างจะคึกคัก มีงานมหกรรม จับจ่ายใช้สอย นี่ค่ะ เดินกันไปค่ะ โอเค แล้วได้ผลยังไงจะมาแจ้งนะคะ ว่าลดไปเท่าไหร่นะคะ สวัสดีค่ะ นี่ฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ นี่ เดินเดินไปก็หันมามองริมแม่น้ำเจ้าพระยาได้ค่ะ นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มาเดินกันต่อ เนี่ยแล้วก็มาเดินต่อค่ะ นี่ ก็จะมีเพื่อนเดินกันบ้าง นี่ค่ะ นี่แล้วเราก็กลับมาเดินสี่เหลี่ยมต่อ